เอาเราจะมาเอารังผึ้งกัน
รังรังผึ้งเล็ก
เออมาจะเอารังผึ้งกัน
รังผึ้งเล็ก
รังผึ้งขนาดเล็กนะครับ ว่าจะเอาวิธีไหน
ลายตาลายนะความนั่น ว่ามันผึ้งต่อ
เราจะเอาวิธีไหน
ผมก็ความเฮ้ย
ฮะ
ผมก็ความอีหยังเนาะอยู่ดอกเนาะ
ฟังได้
มาโอ้หลายอยู่เด้อเนาะ
อ่า
นี่ลูกค่อยเอาเลย
เห็นไหม
ตรงนี้ล่าเบิ้งไปไปไปบนบนบน
อืม
บนลูกบนบนบน บนบน บนลูกบนล่ะ ต้นน้ำมันแดง
อ่า อ่าดูดูดู
เบาะอยู่ต้นน้ำต้นเบาะ
นี่
หัวจ้ะ ลืมใส่เล็บแดงเลย
หืม
ลืมใส่
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เดี๋ยวดูไฟก่อน ไปแล้วแม่โอ้ยเนาะ
ค่อยๆค่อยๆ
ลมไปลมมาทางคุณหักที่หลังไฟทั้งนี้ก่อน
ฮะ
ลืมใส่ใส่ ลมมาทางคุณคือลมมาดังไฟ
เอาทางพุ่นบ่พี่ ทางพุ่นบ่สัน
ทางไปทางคุณนี่
เอาเอาอันนี้นี่เอาทั้งหญ้าขี้เยอะนี่อ่อนนี่ นี่ขี้เยอะบังบังอยู่นี่
นี่บอก
เออ นั่นละ เอาไปดังทางพุ่นก็ดังละเจ้า เอา
ไปทางไปทางมันนะอย่ามากวนกูนะโอ้ย
จะไผไปกวนไผแล้วพี่
ท่านให้ย่ำใดละ ท่านให้ย่ำใดเลี่ยนไปกันคน
จะไผกวนไผเว้ย เบิ่งยากอยู่คือกันแล้วค่อยซากค่อยได้ถ่ายเกาะถ่ายรูปนี่ จักไผมากวนไผ
อืม
โอ้ต้องไปทางพุ่นพี่ ลมมาทางพุ่นพี่
นั่งไปแล้ว บอก
รังไม่ใช่
อะไรนะ
รังใหญ่
โอ้มัน โหน้ำ ไหนจะว่าง น้ำ
โอ้โหน้ำใหญ่แล้วนี่